บทที่สาม ป่านี้มีคุณ กระแสพระราชดำรัสในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ เนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ความตอนหนึ่งว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สอนข้าพเจ้าว่า ป่าชายเลนนี้สำคัญที่สุด เพราะว่าเป็นที่เพาะพันธุ์สัตว์น้ำ เพราะพวกเราเองก็รับประทานปลา แล้วก็ทานปู ทานกุ้งกันเยอะแยะ เพราะฉะนั้น ป่าชายเลนนี้สำคัญในการที่จะรักษาเอาไว้ เพื่อรักษาพันธุ์ปลา พันธุ์กุ้ง ปู ให้มีมากเหมือนแต่เก่าก่อน ขณะนี้ป่าชายเลนถูกทำลายมากมายก่ายกอง เราน่าจะสอนลูกหลานเราให้รู้คุณค่าของป่าชายเลน ที่มีประโยชน์ต่อคนไทยทุกคนในแผ่นดินนี้ด้วย ที่ช่วยเก็บรักษาอาหาร เช่น พันธุ์ปลาต่างๆ เด็กๆหลายคนยืนอ่านข้อความและดูผลการประกวดคัดลายมือที่อยู่บนป้ายประกาศ ครูอาลีเอ่ยชมฟ้าใสว่า เธอคัดลายมือได้สวยสะอาดและถูกต้องดีมาก ไชโย ฟ้าใสประกวดได้ที่หนึ่ง ปองใจกล่าวยินดีกับเพื่อนรัก เพื่อนๆอีกหลายคนก็เข้ามาแสดงความยินดีกับฟ้าใสด้วย ขอบใจเพื่อนๆมากนะ ที่ให้กำลังใจ ฟ้าใสกล่าวด้วยใบหน้ายิ้มแย้ม วันนี้ครูอารีให้เด็กๆไปช่วยกันค้นคว้าความรู้เกี่ยวกับป่าชายเลน เช่น ทำไมจึงชื่อว่าป่าชายเลน ป่าชายเลนแตกต่างกับป่าไม้อื่นๆอย่างไร มีประโยชน์อย่างไร ทำไมเราจึงต้องช่วยกันอนุรักษ์ไว้ ครูอารีสัญญาว่าจะพาเด็กๆไปทัศนศึกษาที่ป่าชายเลน เพื่อศึกษาธรรมชาติของสัตว์น้ำและต้นไม้ที่ขึ้นอยู่ตามป่าชายเลน เด็กๆต่างไปหาความรู้แล้วมาเล่าสู่กันฟัง ทำให้เพื่อนๆรู้จักต้นโกงกาง แสม ลำพู ทั้งยังได้รู้เรื่องหิ่งห้อย ปูแสม ปลาตีน งูทะเล หอยแมลงภู่ และอื่นๆ พรุ่งนี้เป็นวันที่เด็กๆจะได้ไปทัศนศึกษาป่าชายเลนกับครูอารี ปองใจตื่นเต้นและดีใจมาก คืนนั้นเธอนอนหลับและฝันไปว่า มีสัตว์ประหลาดตัวหนึ่ง ชอบมาที่บึงใหญ่ในป่า เพื่อจับสัตว์เล็กๆกินเป็นอาหาร เพราะเห็นว่าสัตว์เหล่านี้ไม่ได้ทำประโยชน์อะไรเลย จึงออกอุบายให้สัตว์เหล่านั้นมาอยู่พร้อมกัน จะได้จับกินง่ายๆ สัตว์ประหลาดจึงร้องป่าวประกาศว่า แม่สัตว์ทั้งหลายที่อาศัยอยู่บริเวณนี้ ขอให้นำลูกๆมาประกวดร้องเพลง เราจะมีรางวัลให้ แม่นกอยู่บนต้นไม้ได้ยินดังนั้นจึงบินโฉบลงมาถามสัตว์ประหลาดว่า ท่านอยากจะฟังเพลงอะไร เราอยากฟังเพลงเกี่ยวกับความดีของพวกเจ้า สัตว์ประหลาดตอบ แม่นกถามว่า ท่านจะให้รางวัลอะไรแก่พวกเราล่ะ ถ้าร้องเพลงที่เกี่ยวกับความดีของพวกเจ้าได้ถูกใจข้า ข้าจะไม่จับเจ้าและลูกๆของเจ้ากินเป็นอาหาร สัตว์ประหลาดให้สัญญา แม่สัตว์ทั้งหลายต่างพาลูกๆมาร่วมประกวดร้องเพลง ลูกนกร้องเพลงเป็นตัวแรก จุกกรูจุกกรู นกร้องเพลงเพราะ ฟังเสียงเสนาะเกาะบนกิ่งไม้ให้คนชื่นชม อารมณ์สดใส จุกกรูจุกกรู ลูกกบขอเข้าประกวดเป็นตัวที่สอง อบ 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 กบน้อยในสระ กระโดดไปมาหาจับแมลง ที่แย่งทำร้ายใบไม้ดอกไม้ของชาวไร่ชาวนา อบ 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 ลูกมดอาสาเข้าประกวดเป็นตัวต่อไป จิต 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 มดตัวน้อยตัวนิด มีจิตเบิกบาน ร่วมแรงร่วมใจ ขนถ่ายอาหาร เก็บไว้ได้นาน ทำงานขมีขมัน จิต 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 ผึ้งร้องเพลงว่า หึง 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 ผึ้งน้อยบินมา เสาะหาเกสร ร่อนลงคลุกเคล้า เอามาทำน้ำหวาน อาหารชูกำลัง หึง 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 หิ่งห้อยบินมาทันเข้าประกวดเป็นตัวสุดท้าย วอยวอยวอย ยามเดือนเคลื่อนคล้อย หิ่งห้อยส่องแสง ระยับระยิบ กระพริบริบหรี่ โลกนี้สวยงาม เมื่อยามค่ำคืน วอยวอยวอย เมื่อถึงเวลาประกาศผลการประกวด สัตว์แต่ละตัวใจเต้นระทึก กลัวจะถูกจับกินเป็นอาหาร ต่างพากันเงียบกริบ ฟังคำประกาศของสัตว์ประหลาด ข้าขอบอกเจ้าทั้งหลายว่า ข้าได้ฟังเพลงของเจ้าทั้งหมดแล้ว พวกเจ้าแม้จะเป็นสัตว์ตัวเล็กตัวน้อยก็จริง แต่พวกเจ้าต่างก็ทำประโยชน์ ทำให้ป่านี้มีชีวิตชีวา ทั้งยังรักษาระบบนิเวศให้แก่โลกนี้ ดังนั้นข้าจะไม่จับพวกเจ้ากินอีกแล้ว ขอให้เจ้าทำประโยชน์ต่อไปเถิด ข้าจะเปลี่ยนใจไปกินใบไม้และผลไม้แทน สัตว์ทั้งหลายดีใจและขอบคุณสัตว์ประหลาดที่มองเห็นประโยชน์ของตน ต่างร้องเพลงดังสนั่น ไชโย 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 ปองใจสะดุ้งตื่น ช่วงอ่านเพิ่มเติมความหมาย กระแสพระราชดำรัส หมายถึง คำพูด เป็นคำราชาศัพท์ ในที่นี้ใช้กับสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ เกสร หมายถึง ส่วนในของดอกไม้มีหน้าที่ขยายพันธุ์ ขมีขมัน หมายถึง รีบเร่งในทันทีทันใด ทะเลสาบ หมายถึง ห้วงน้ำใหญ่ มีแผ่นดินล้อมรอบ มีสองชนิด คือ ทะเลสาบน้ำเค็ม และทะเลสาบน้ำจืด ระบบนิเวศ หมายถึง ความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับถิ่นที่อยู่และสิ่งแวดล้อม ริบหรี่ หมายถึง สว่างเพียงเล็กน้อย เลน หมายถึง ดินเปียกเหลวจนปั้นไม่ได้ วันเฉลิมพระชนมพรรษา หมายถึง วันทำบุญคล้ายวันเกิด เป็นคำราชาศัพท์ อนุรักษ์ หมายถึง รักษาให้คงเดิม ออกอุบาย หมายถึง คิดวิธีการที่มีเล่ห์เหลี่ยมอันแยบคาย อ่าว หมายถึง ส่วนของมหาสมุทร ทะเล หรือทะเลสาบ ที่ล้ำเข้าไปในฝั่งหรือแผ่นดิน มีลักษณะเว้าโค้งและเปิดกว้าง ทำให้มีแนวของชายฝั่งทะเลยาว บทที่สามจบลงไปแล้ว ฝากติดตามเป็นกำลังใจ แล้วพบกันใหม่บทต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ